อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐร่วมประชุมประสานภารกิจ กระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สททุบข้อครหา เหตุยกเลิกประกาศพิมพ์หนังสือองค์การค้าสกสค ถอยมารีเซ็ต ให้การแข่งขันเป็นธรรม ขอให้เชื่อมั่นทันเปิดเทอมชัวร์ รองเลขาธิการกพฐ ลงพื้นที่สพป สกลนคร เขตหนึ่ง ให้กำลังใจบุคลากร ย้ำนโยบาย เรียนดี มีความสุข มุ่งเป้าการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต รองเลขาธิการกพฐ เปิดโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำ สพฐ รับรายงานตัวผู้สอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ สามสิบแปด ควงเล็บสอง วันแรก อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องไกล โอ เอ ข่าวสพฐ.